สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนวรจักรนะครับอยู่ตรง ตลาดคลองถมนะครับตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ การจราจรนี่ แน่นหนานะครับวันนี้ วัน พฤหัสนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตลาดคลองถมนะครับคลองถมเซ็นเตอร์ ตรงไปก็จะเป็นสี่แยก เอส เอ บี นะครับตรง ด้านขวาจะเป็น เวิ้งนาครเกษมนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป แยกเสือป่า ถนนเจริญกรุงครับ วันนี้เป็นวันปกติธรรมดานะครับนี่รถเมล์สายสามเจ็ดนะครับวิ่งผ่าน สายแปดก็ผ่านนะครับเส้นนี้ การจราจรนี่ คับคั่งกันเลยนะครับวันนี้วัน จะว่าไปก็วันหวยออกก็ได้นะครับวันที่สิบหกธันวาคม แถวคลองถมนะครับนี่แยก เอส เอ บี ถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านขวานี่เป็นเวิ้งนาครเกษมนะครับ เวลาเขาเขียนชื่อซอยเขาจะเขียนว่านครเกษมนะครับ แต่ชื่อเวิ้งนี่เขาเขียนเวิ้งนาครเกษมนะ เเขา ตรงนี้เขา ไม่มีคนอยู่กันแล้วนะครับเขาก็ปิดกั้นไว้ทางเข้าทุกด้านนะครับของเวิ้งนาคร นี่ก็เป็นตึกเก่านะครับตึกแถวเก่าสองชั้นแล้วก็ มีสร้างใหม่ก็เป็นสามชั้นมั่งอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะครับสำหรับเวิ้งนาครเกษม นี่คือสี่แยกวัดตึกนะครับ ถนนเยาวราชนะ มาทางนี้จะเป็นถนน ถนนจักรเพชรนะครับ จักรวรรดินะครับไม่ใช่จักรเพชรถนนจักรวรรดินะ จะไป ทางสน.จักรวรรดินะครับออกบนซ้ายไป ถ้าเราตรงไปก็จะขึ้น ขึ้นสะพานพระปกเกล้านะครับข้ามไปฝั่งธนบุรีวงเวียนใหญ่ ด้านขวาจะเป็นซอยหัวเม็ดนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสำเพ็งถนนคนเดิน แถวนี้เขาจะขายพวกยาสมุนไพรนะครับ ยาผงยาฝุ่นอะไรพวกนี้นะ แถวเจ้าคุณเป๋ออะไรพวกนี้นะครับ วัดลาดบพิตรนะครับด้านขวา เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นสน.จักรวรรดินะครับไปทะลุออกสำเพ็ง ราชวงศ์นะครับ หลังจากส่งสินค้าส่งของเสร็จนะครับผมก็ตีรถกลับมาจาก ตลาดโบเบ้นะครับภาพอาจจะย้อนแสงหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ มองไปทางไหนมัน มันก็แห้งเหี่ยวไปนะครับ มันหมดฝนแล้วนะครับช่วงนี้ ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานปกเกล้า นี่ก็เป็นรถเมล์สายสองหนึ่งนะครับรถเมล์แดง สองหนึ่งนี่เขาวิ่งไปถึงวัดคู่สร้างนะครับ ถนนสุขสวัสดิ์พระประแดงนะครับ จากพาหุรัตน์ไป ตรงนี้ก็มาถึง แยกวงเวียนเล็กนะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ อนุสรณ์ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับวงเวียนเล็ก ด้านซ้ายก็วันนี้มีตลาดพระเครื่องนะครับ ตลาดนัดพระเครื่องนะตลาดพญาไม้ ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับตรงนี้ ด้านซ้ายเป็นวัดอนงนะครับด้านขวาก็จะเป็นวัด พิชัยญาตินะครับ หรือว่าพิชยา การามนะครับ บรรยากาศก็จะสลัวสลัวหน่อย ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แล้วก็มาถึงสี่แยก สี่แยกท่าดินแดงนะครับตรงนี้ เขตคลองสานนะ ภาพมันจะมัวมัวไปนิดนึงนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะย้อนแสงด้วยนะครับ ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับด้านขวาจะเป็นโรงพยาบาล สมเด็จเจ้าพระยานะครับ โรงพยาบาลจิตเวชนะ ผ่านถนนเชียงใหม่แล้วก็ไป เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ หน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ เนี่ย อันนี้คือสถานีคลองสานนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับมีสามสถานี สถานีนี้สูงมากเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลตากสิน มีรถเมล์สายห้าเจ็ดนะครับวิ่งคลองสานวงเวียนใหญ่ ศิริราชพาต้านะครับ รถเมล์ชมพู สายห้าเจ็ดนะครับ ผมนึกว่าเขาเลิกวิ่งไปแล้วนะสายนี้ไม่ค่อยเห็นเลย สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับสถานีคลองสาน ด้านซ้ายก็โรงพยาบาล เลี้ยวขวาตรงนี้จะไปถนนลาดย่านะ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกคลองสานนะครับ เลี้ยวขวาเข้าเจริญนครนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของถนนเจริญนครนะครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีทองนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็น ห้างไอคอนสยามนะครับเนี่ย ไม่รู้บรรยากาศข้างในน่าจะคึกคักดีแล้วนะครับตอนนี้ โควิดก็ เบาบางลงแล้วนะครับสำหรับ คนติดโควิดก็ไม่เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ห้างไอคอนสยามนะครับ สถานีเจริญนครนะครับตรงนี้ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศถนนหนทางนะครับวันนี้ก็ จากคลองถมนะครับฝั่งพระนคร ข้ามมาฝั่งธนบุรีนะครับ มาตรงนี้จะเป็นสามแยกเป๊ปซี่นะครับ ถนนเจริญนครนะครับก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน นี่ก็เป็นแยกเหมือนกันนะครับแยกธนบุรี แยกคลองต้นไทรนะครับ ด้านขวาจะเป็นเสนาเฟสนะครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ